อนาคตอย่าเฝ้าคำนึง อดีตอย่ารำพึงใฝ่เฝ้า ปัจจุบันเท่านั้นจึง เกิดประโยชน์นา คิดอย่างนี้ค่ำเช้า ก่อเกื้อเกษมสาร อนาคตอย่าเฝ้า คำนึงเดาใฝ่ฝันถึง อดีตอย่ารำพึงหวนคิดถึงสิ่งผ่านมา ปัจจุบันเท่านั้นจะสมฝันปรารถนา คิดอย่างนี้ทุกครา จะก่อเกื้อ สุขทางใจ ร่างกายนี้ที่แท้แค่บ้านพัก เท่าพำนักพักพาอยู่อาศัย สามหมื่นวัน ต้องพลันยื่นคืนเขาไป วิงวอนใครไม่อาจขอต่อสัญญา แม้ชื่อเสียงโด่งดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้โชว์ในโลกา จึงนำพาดีกับชั่วติดตัวไป วันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่ วันนี้แย่พรุ่งนี้ยังกลับดังได้ วันนี้ดัง พรุ่งนี้ดับกลับเปลี่ยนไป โปรดจำไว้ทุกชีวิต ไม่แน่นอน จงมีศีลมีธรรมประจำจิต จงพูดคิดตามธรรมคำสั่งสอน นี่คือทางสร้างสุขสถาพร ไม่เดือดร้อน เพราะเชิดชู บูชาธรรม ใครทำผิด คิดชั่วช่างหัวเขา ขอให้เราทำดีไว้อุปถัมภ์ ใครอิจฉานินทาหน่อย ปล่อยเขาทำ เราสุขร่ำช่ำสนุก เขาทุกข์กัน หลังจากทำการ หลังจากการทำวัดและสวดมนต์ เชิญทุกคนมาทำกรรมฐาน อันเป็นที่ตั้งแห่งการทำงาน ทั้งในด้าน สงบใจและปัญญา สงบใจเรียกว่า สมถะ มีธรรมะสี่สิบอย่างทางศึกษา เรียนรู้หมดจดจำแล้วนำมา ภาวนาอบรมในใจและกาย อ่า เอฟ ซี ตัวจริงเข้ามาแล้ว ปะหน้าธรรมะยังไม่จบ <laughs> สุริยันท่านอาจารย์สุริยันคำปาวัดพระธาตุดอยสุเทพ บอก กราบนมัสการครับพระอาจารย์เหมือนกัน <laughs> อ่าอ่าอ่า สาธุสาธุ มีวิธีปฏิบัติหัดสามทาง หนึ่งบริกรรมอย่าง ไม่ห่างหาย ว่าซ้ำๆซักๆติดในจิตใจ ร้อยหนและพันหนในใจของตน เช่นพุทธานุสติภาวนา บริกรรมในใจว่าหลายหลายหน ว่าพุทโธพุทโธพุทโธวน ว่าไปจนครบกำหนด หมดเวลา เพื่อให้จิตสงบนิ่งดิ่งตั้งมั่น ไม่ไหวหวั่น ฟุ้งซ่านสาด หวาดผวา เป็นอุปจาระอัปปนา สมาธิแนบแน่นหนา อันถาวร อันจะก่อให้เกิด การบรรลุ ธรรมเอกอุอักโข สโมสร หลุด แบบเป็นเจโตวิมุตติหลุดพ้นจร สู่นครอมตะ นฤพาน อ้าว มาแล้วคุณโยมประเสริฐ เสริมสุข <laughs> โยมประเสริฐสมสุขจากกรุงเทพมหานคร อืม ปะหน้าธรรมะต่อ <laughs> สองการนับเรียกว่าคณนา เริ่มจากหนึ่งจนถึงห้าย้อนมาขาน หนึ่งสองไปเรื่อยริบ ถึงนิบถึงสิบวาน ย้อนมาขานหนึ่งอีกใหม่ เรื่อยไปครัน ถึงสิบห้าย้อนมาเริ่มจากหนึ่งใหม่ นับเรื่อยไปถึงยี่สิบแล้วรีบผัน กลับมาหนึ่งอีกใหม่เรื่อยไปพลัน ถึงยี่สิบห้านั้นผันกลับมา อ่าคุณโยมประเสริฐเสริมสุขบอกว่าสาธุเหมือนกัน <laughs> นมัสการ นมัสการครับ <laughs> สาธุสาธุ อืมนมัสการทางกรุงเทพไปไงบ้างเนาะเนี่ยอืม เริ่มหนึ่งใหม่ เรื่อยไป นะ อย่าท้อถอย ค่อยทยอยเพิ่มนะ ทีละห้า จนถึงหนึ่งร้อยแปดคุณพุทธา คุณธรรมาและสังฆคุณ คุณพุทธาห้าสิบหกยกมานับ คุณธรรมาขยับขึ้นไปลุ้น สามสิบแปดเป็นธรรมการุณ สิบสี่เป็นสังฆคุณ หนุนนิพพาน อ้าวมาอีกท่านหนึ่ง จิรประภาขันธปราบโอ้ <laughs> คุณโยมจิรประภาจากกรุงเทพมหานคร แถวประตูน้ำ สาธุสาธุ สาม การระลึกตามคุณความหมาย ของอารมณ์ทั้งหลายสี่สิบฐาน มีอนุสติสิบประการ อสุภกรรมฐาน สิบอารมณ์ กสิณสิบพรหมวิหารสี่หัวข้อ อรูปสี่นั้นหนอแสนเหมาะสม อาหารหนึ่งปฏิกูลสัญญารมณ์ จตุธาตุหนึ่งอุดมอารมณ์งาม ระลึกถึงคุณและโทษสิ่งทั้งหลาย ให้ใจกายสงบเย็นเป็นสนาม แห่งความคิดสะกิดใจให้รู้ตาม ความเลวทราม ประเสริฐศรี ทวีคุณ เช่นคุณพระพุทธเจ้าและพระธรรม คุณพระสงฆ์คุณศีลคุณทานหนุน คุณเทวดาธรรมมาค้ำจุน พรหมวิหาร เกื้อกูล หนุนจิตใจ ส่วนสิ่งที่ไม่งามสามบัดซบ ก็ทำให้ใจสงบ ขึ้นมาได้ เช่นอสุภซากศพสุดจันไร กายคะตาเป็นไป ในกายคน มรณสติก็มิเบา ทำให้ใจของเราเศร้าสับสน นึกถึงความตายทุกครั้งใจกังวล แต่ เมื่อทนคิดค้นไปใจปล่อยวาง ก็สงบภายใน ใจ ปลอดโปร่ง ไม่ติดใจผีในโลงไม่กลัวสาง สงบจากอาสวะราคะบาง ปล่อยจิตว่างห่างจากทุกข์สุขอุรา การปฏิบัติวิปัสสนาจิต ใช้การฟัง การคิด และค้นหา คือ ตั้งจิต พิจา จารณา เรียกสุตตะ จินตาภาวนามัย มีอารมณ์ เจ็ดสิบสาม สวยงามมาก หกหมวดจากไตรปิฎก ยกมาไข หนึ่งขันธ์ห้า สองอายตนะใน และนอกสิบสองข้อใหญ่ ในอารมณ์ อ่า คุณโยม ชุมพจน์ อ่อนสวงโอ้สาธุสาธุ คุณโยม ชุมพจน์อ่อนสวง นี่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 ผู้นี้ เอฟ ซี ใหม่ โอ้สาธุสาธุจะต้องไปดูโปรไฟล์ก่อน <laughs> เออโมทนาโมทนาอืม สามธาตุสิบแปดประการ สี่อินทรีย์ ยี่สิบสองห้าอริย สัจสม หกปฏิจจสมุปบาทอุดม สิบสองข้อนิยมภาวนา พยายามตามฟังอย่างตั้งใจ ก็จะได้เห็นแจ้งสิ่งปรารถนา ตามเป้าหมายในธรรมพระสัมมา ศาสดาบริสุทธิ์พุทธองค์ พยายามคิดไปด้วยตนเอง จะได้พบธรรมสุดเจ๋งสมประสงค์ คือมรรคผลนิพพานอันยืนยง อยู่ดำรงไม่เกิดแก่และเจ็บตาย พยายาม ตามติด คิดตริตรอง ธรรมะ ทั้งผอง ให้ผ่องใส ในความหมาย รู้แจ่มแจ้งแทงตลอดและทำลาย มวลกิเลสทั้งหลาย สุขใจจริง ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วโลก อันมี พระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาคเจ็ด วัดพระธาตุดอยสุเทพ เป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม สาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมะหลังทำวัตรเย็น <laughs> ซึ่งตามปกติก็ เวลา สิบแปดนาฬิกา สี่สิบนาที ตอนเย็นตอนเย็น หกโมงเย็น หกโมงสี่สิบ ทางสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติและ จริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อันมี พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาคเจ็ด เป็นต้น เอาละขอเจริญพรท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เออ โอ้เข้ามา แล้วใน รายการโอ้สาธุสาธุเป็นกำลังใจ อืม ให้กับทางผู้จัดนะ มีอะไรจะคอมเมนต์เข้ามา เรียนถามหรือแสดงความคิดเห็น ก็ขอเชิญได้ ตามสบาย ตามสบาย นี่นะ วันนี้ก็ บรรยากาศ ดีมากท้องฟ้าแจ่มใส ในลันคอน ในลันคอน อำเภอ อืม ฮอนตัน อำเภอฮอลตันฮอลตัน จังหวัดเชเชีย เชเชีย ประเทศ สหราชอาณาจักร อังกฤษ นี่ก็เป็น วัดพระสิงห์ ยู เค ท่านพระครูศรี สิงหกิจพิเทศเป็น เจ้าอาวาสเป็นประธานสงฆ์ อยู่ที่นี่เป็นวัดสิงห์สาขาวัดพระสิงห์หลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มีพระ ธรรมทูตสายประเทศอังกฤษอยู่อีก สี่รูปรวมเป็นห้ารูป ท่านอาจารย์กายหานรงค์อาจารย์ ท่านโอมท่านอ้ำเออ <laughs> อีกอีกอีกหลายรูปเออนะ เป็นพระธรรมทูตประจำอยู่ ที่วัดพระสิงห์ยู ยูเคนี่ แล้วก็นี่วันที่ยี่สิบสามนี้จะได้ จัดงาน ฉลองวัด พระสิงห์ ครบ สิบเอ็ดปี แล้วก็จะได้มีการวาง ศิลาฤกษ์ในการสร้างฐาน เจดีย์ เจดีย์ที่วัดพระสิงห์ สวยงามมากตอนนี้กำลังส่งมา หล่อจากเมืองไทยแล้ว ที่ ลงหล่อช่างป้อม เออ แต่ว่ายังอยู่กลางทะเลตอนนี้นะยังอยู่กลางทะเล อยู่ในเรือ อืม ก็ส่งมาหลายเดือนแล้ว ก็จะถึงเนี่ยเดือนเนี้ย ถึงปลายเดือนเนี่ยแต่ว่า คงไม่ทันวันที่ยี่สิบสามนี่นะ อืม วางศิลาฤกษ์วางฐานสร้างฐานอะไรไว้ก่อน พอมาถึงก็ยกขึ้นวางเลย ไม่แน่อาจจะทันอาจจะมาทันวันที่ยี่สิบสองอะไร <laughs> ยี่สิบสองนี่นะ อืม มันใช้เวลานานเนี่ยเป็น สามเดือน จากเมืองไทยมานี่นะ สามเดือน สาธุขอให้ทันด้วย วันที่ยี่สิบสามเนี่ยมาถึงก็ยกขึ้นใส่ยกขึ้นใส่เลย วางศิลาฤกษ์อะไรก็ยกขึ้นวาง คือบนฐานเลย เตรียมพร้อมหมดแล้วสวยงามมาก อืม อ่า อันนี้ก็เข้ามาสู่ เนื้อหาสาระของพระธรรมกัน เพราะว่า ดูไปดูมาจะหมดเวลาอีกแล้ว <laughs> มันไวจริงๆนะ เวลาวาลีนี่นะ ไม่มีจะคอยใครเลย เรือเมล์และรถไฟก็ต้องไปตามเวลาว่างั้นนะ ขืนชักช้าและอึดอัดเดี๋ยวจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกา อนิจจา เราช้าไปว่างั้นนะ <laughs> อันนั้นวันนี้ก็ เข้ามาสู่ เนื้อหาของ ธรรมะกันเลย ไม่ได้ ได้ไอ้นี่ไว้แล้วปะหน้าไว้แล้ว ปะหน้าไว้แล้วเมื่อกี้นี้ ไหนละ เออบอกว่า อดีต อย่าใฝ่เฝ้า รำพึง อนาคต อย่ารำพึง ใฝ่เฝ้า ปัจจุบัน เท่านั้น จึงเกิดประโยชน์นา คิดอย่างนี้ ค่ำเช้า ก็เกื้อเกษมสาร นี่ ก็เกื้อเกษมสาร ก็คือ เป็นธรรมะ ที่ เตือนใจ เตือนใจให้เรา อ่า พูดไปพูดมาอาจารย์กายเข้ามาแล้ว <laughs> อาจารย์กายหานรงค์ <laughs> วัดพระสิงห์ยูเคเรานี้เอง <laughs> เออวัดพระสิงห์ยูเคเรานี้เอง วันนี้ออกอากาศ ที่วัดพระสิงห์ ลันคอน เชสเมียเออเชสเชีย เชสเชีย เออ มา ได้วันหนึ่งแล้วมามาเมื่อวาน เออมาเมื่อวาน อืม อ่า เออนะ ก็ มา อดีตก็ผ่านไปแล้ว อดีตก็ผ่านไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ใครมัวไป นะ เอออะไรอะไร มัวไป คิดถึง นะ มัวไปคิดถึงเรื่องอดีต อืมก็ จะทำให้ไม่เกิดประโยชน์ เพราะว่ามัน มัน เอ่อนี่นะเขาเรียกว่ามัน เอาเอาเอาคืนมาไม่ได้ เออ เอาคืนเอาคืนมาไม่ได้ อืม เพราะอะไรเพราะมันผ่านไปแล้ว <laughs> ไม่มีไม่มีใครสามารถที่จะเอาคืนมาได้ แม้วินาทีเดียวหรือหนึ่งนาที ก็ไม่สามารถที่จะเอาคืนมาได้ ส่วน ส่วนเรื่องในอนาคตก็เหมือนกัน อนาคตก็ยังไม่มาถึง อนาคตยังยังมาไม่ถึง ถ้ามัวไป คำนึงถึง เรื่องอนาคต ก็ไม่เกิดประโยชน์ นะไม่เกิดประโยชน์อยู่เหมือนกัน มันจะมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ <laughs> เออมันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ อันนั้นก็ไม่ควรที่จะไปคำนึงถึงมัน สิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรในปัจจุบัน ปัจจุบันเท่านั้นจึงเกิด ประโยชน์นา คิดอย่างนี้ค่ำเช้า ก็เกื้อเกษมสาร อันนี้ค่ำเช้าก็เกื้อเกษมสาร แล้วก็มี เขาเรียกอะไรเขาเรียก กาบห่อโคง เขาเรียกกาบห่อโคง <coughs> กราบห่อโคงเนี่ยโครงเนี่ยโครงสี่สุภาพเนี่ยบอกว่า อนาคตอย่าเฝ้าคำนึงเดาใฝ่ฝันถึง อดีตอย่ารำพึงหวนคิดถึงสิ่งผ่านมา ปัจจุบันเท่านั้นจะสมฝันปรารถนา คิดอย่างนี้ทุกครา จะก่อเกื้อ สุขทางใจ ก่อเกื้อประโยชน์ นะ ก่อเกื้อประโยชน์ ที่จะพึง ที่จะพึงมีพึงได้ ก่อเกื้อประโยชน์ที่จะพึงมีพึงได้ <coughs> ดูไปดูมาหมดเวลาพอดี <laughs> หมดเวลาพอดี ท่านอาจารย์หานรงค์เป็นท่านสุดท้ายเข้าสู่เส้นชัยวันนี้ นึกว่าจะเป็นโยม จุมพจน์ จุมพจน์ ออนสวงเออไม่ใช่นะเออท่านหานรงค์ว่าท่าน เออสุดท้ายพอดีเลย ขอบคุณทุกๆท่านโมทนา ญาติโยมทุกๆคนที่เข้ามาแล้ว ขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ทั้งหลายมีท่านอาจารย์กายเป็นต้น นี่วันนี้ หมดเวลาเวลาหมด ขออำลาพรากจากผู้ชมฟัง ที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลาย ขอให้มีความสุขใจและกาย สดชื่นสบายไปตลอดกาล นำเอาธรรมะไปปฏิบัติ เพื่อให้กำจัดทุกข์ใหญ่ภัยผ่าน พ้นเกิดตายในวัฏสงสาร บรรลุนิพพานทุกท่านกันเทอญ ขอเจริญพร